เนี่ยไอ้ยันอยู่
ครับขณะนี้
มันหูกอ
ที่สะพานท่าตอนฮะ
ว่าพี่น้องชาวบ้านมันเดือดร้อน
รถหลายร้อยคันครับหลายร้อยคันฮะเป็นพันคันฮะขณะนี้ไหลมาอยู่ท่าตอนหมดฮะ พอจาก ระยะยาวหัวขบวนนะครับและท้ายขบวนนะครับ8-9 กิโลเมตรฮะเกือบ10 กิโลฮะ
น้องๆน้องๆมอเตอร์ไซค์ครับขอเมตตา
วันนี้ ยังมายังมาเซ็นฮะ
เจ้าหมู่เจ้าฝูงเพื่อนร่วมทางนะครับ
หัวอยู่ท่าตอนนะฮะท้ายอยู่ที่แม่อายฮะ
อำนวยความสะดวกคือเปิ้นกำนะครับ
ท้ายอยู่อำเภอแม่อายฮะ ท้ายอยู่อำเภอแม่อายเนอะ ไอ้ นึกว่า
อันขจายนะครับรถตั้งหลังมันติดครับ
ประมาณปันกันนี่หรอ ครับ
กระจายนะครับ
โอเคแล้วครับ
หันใจรถตั้งหลังตัวนะครับรถตั้งหน้า
<laughs> ขอบคุณเนอะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนักๆนะครับเทศมัน
ขอบคุณท้ายมาอยู่เลยอำเภอแม่อายนะฮะ ครับ
อันเนี้ยเปิ้นบอกว่าประชาธิปไตยแต่
วันนี้ จะมีการปล่อยโคมลอยฮะ
ประชาธิปไตยต้องบ่มีคำว่ากลัวครับพี่น้อง
แล้วก็ ชี้ประทัดฮะชี้บัตรทบชี้บัตรทบแผ่ม
ถ้ากลัว เขาก็บ่สามารถที่จะหลุดพ้น
10,000 นัดฮะ 10,000 นัดฮะที่หัวสะพานท่าตอนฮะ
สิ่งต่างๆที่มันมาเป็นประชาธิปไตยได้อย่างเช่นการปกครองในระบอบเผด็จการซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยเฮากู้วันนี้
ครับ ครับ
มีแต่วาทกรรมที่บอกว่าการปกครองในระบบั
คร บว่าเดี๋ยวนี้ ห่างขบวนเขาอยู่ที่แม่อายนะฮะ อยู่ที่แม่อายนะฮะ
ขอบคุณครับ
เอายังมานะครับรถทำมาเรื่อยๆฮะรถเป็นพันๆคันฮะขณะนี้หลั่งไหลมาที่ท่าตอนฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราจะปล่อยสะตวงนะฮะเราจะปล่อยสะตวง3 ปอนะครับไหลน้ำฮะเดินหน้าเลยฮะ
จอดตรงไหนได้จอดนะครับวันนี้เอาคนต้าตอนพี่น้อง
เอามาเรื่อยๆนะฮะโอ้ย
ขอโทษผมในนาม ผู้ตามไม่ใช่ผู้นำนะครับ
ครับ
วันนี้เขาบ่มีผู้นำเขามีแต่ผู้ตามและผู้ตามและก็ผู้ตามแต่ทุกคนที่มาช่วยกันในวันนี้
ครับ ครับโอ้โหอ๋อนะครับ
ก็คือผู้นำที่ต้องการเปลี่ยนการปกครองในระบอบเผด็จการเพื่อมันเป็นประชาธิปไตยเต็มใบครับพี่น้อง
ครับ รถยังยาวเหยียดฮะหัวอยู่ที่ท่าตอนนะตายอยู่ในเลยอำเภอแม่อายนะฮะ ขณะนี้ครับเป็นพันๆคันฮะเอาขอบคุณฮะขอบคุณฮะ
เอาเปิ้นบอกว่ามาหาแล้วแฟนน่ะกูมาหาความเป็นธรรมดีกว่า
<laughs>
แม่นก็คร
ครัับโอเค
บ ถ้าความเป็นธรรมมีถ้าความเป็นธรรมเกิดขึ้นแฟนมันจะโตยมาคนเดียว
ครับ ที่สะพานจ้าตอนฮะที่สะพานจ้าตอนฮะ
แม่นก็
ขาข้ามไปได้รถฮะเป็นพันๆคันฮะ
ถ้าเขามีแฟน แบบเผด็จการใครจะใคร